พี่น้องจ้าทักทายกับมาดามแจ๋วกะมื้อนี้เข้าป่าคือเก่าค่ะ วันหยุดก็ได้ค่ะเบิ่งบรรยากาศป่าสนนำกันพี่น้อง ป่าก็แห้งแห้งฝนตกมามื้อก่อนนี่กะ กะบ่เปียกซุ่มหยังดอกซุ่มแต่ใบไม้ทั้งเทิงก็เปียกมาดามแจ๋วสองอย่างล่ะพื้นดินก็แห้งคือเก่าพี่น้อง เอามาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้เห็ดบ่พี่น้องมื้อนี้ มันเป็นแต่บ่มีเห็ดแท้ ถ้าบ่ได้ก็ถือว่าเฮามาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาลุ้นกับมาดามแจ๋วค่ะพี่น้อง สิได้พอผัดบ่มื้อนี้เข้าป่ามากก็เจอเลย วันข่อยสิหมานบ่พี่น้องเป็นแนวใด นี่ เห็ดเจนีว่าพี่น้อง <laughs> เบิ่งเนี่ยดอกยังอ่อนอยู่เด้พี่น้องนี่มองนี่ อันนี้ดอกนึง เห็ดมันปูเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเหลืองหรือเห็ดมันปูนะคะ บ่แม่นเห็ดดอกบะอือเด้ อันนี้เป็นเห็ดผัดแสบอีกชนิดหนึ่งพี่น้องขายแพงทั้งเจนีว่ามีขายนำห้างพี่น้อง เอาไปเฮ็ดใส่ซีดฟองดูก็แซ่บ แต่ว่าดอกอยู่ทางนี้มันสิบ่ค่อยเหลืองมันสิเหลืองอยู่ข้างล่าง ดอกข้างบนนี่บ่เหลืองปานใดพี่น้อง งามเนาะเอามาเก็บนำกัน นี่พี่น้อง หมานอีกแล้วตัวมาดามแจ๋วนี่ เอ้า เห็ดขวดกระฟงโด่งพี่น้อง ส่งไปซ้าย ดอกนี่เพิ่นสิหักในจักหน่อย แต่ว่าแห้งงามอยู่พี่น้อง สวยๆเลยค่ะ หากินมานคือเก่าพี่น้องมาดามแจ๋ว คุณน่ะ โอ้ยดอกบักใหญ่นึง เห็ดมันปูคือเก่าพี่น้อง น่ะสวยค่ะสวย พี่อีกพี่น้อง ข้างสวิตขึ้นอยู่จังซี่ล่ะ <laughs> ขึ้นอยู่ใต้ค้อนใหม่ <laughs> เอาเก็บเนาะพี่น้องเนาะเก็บค่ะ โอ้ย เป็นจุ่มเป็นกออยู่ ค่ะ สวยอยู่ค่ะ อันนี้อีก น้ำแจ่วอัน บ่ได้ถุงมือมานำพี่น้องมื้อนี้ เก็บสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้า เฮ็ดมันปูอีกเลย มาดามแจ๋วคิดว่าช่วงนี้น่าสิเป็น ฤดูกาลส่งท้ายแล้วล่ะเพราะว่า มันก็ดอกน้อยก็มีอยู่แต่พี่น้องแต่ว่ามันออกห่างบ่คือตะกี้เนาะ ฮะ นี่ โอ้ยเสียวมือค่ะบ่ได้เอาถุงมือมานำ อันนี้ดอกน้อยดอกดู ค่ะเพราะว่าคิดว่ามันสิเป็น ช่วงสุดท้ายแล้วล่ะออกกะห่างๆอยู่มื้อนี้ย่าง ย่างโดนเติบอยู่จังพ่อพี่น้องจ้า ก็เลยคิดว่าสิเป็นช่วงฤดูกาล สุดท้ายแล้วล่ะเอา เก็บนำกันม่วนๆสักก่อนเนาะ เออถ่ายก็จังค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้อง ปาดดอกนี้มาไปงามแต่ เบิ่ง บานๆแต่ว่างาม แข็งๆอยู่ค่ะ หนังงัวนี่ออกหลายค่ะพี่ดอกกำลังตุ่มๆแบบนี้ก็หลายเติบ ค่ะพี่น้อง จังสิล่ะขึ้นอยู่ดอกเดียวจังสิก็ขึ้นพี่น้องข่อยละเงิดเฮ็ดก็ได้ เอา ร่วมกันไปแกงเอ้ยไปผัด งามอยู่พี่น้องดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้ ค่ะ สวยอยู่นะคะคุณน่ะพี่น้องคนละเสียดายเอาได้อยู่บ่นี่ โอ้เสียดายเนาะดอกเฒ่าๆ อืมคือว่าพอกันตอน ตอนนู้นมาพอกันตอนเฒ่าเฮ็ดหยังนี่ ผู้เก็บเฮ็ดกะเฒ่า ผู้เฮ็ดกะเฒ่าคือกันโอ้พี่น้องเลย เบิดพี่น้องหมองนี่เฒ่าทิมเบิด อืม คนก็บ่ย่างมาเก็บเนี่ยเนาะอืมแต่ว่าก็ยังได้อยู่ดอก ผีไปอีกโอ้ยยุ่งกับยามาตอมคนละพุ่นน่ะออกไปทางพุ่นพี่น้อง แม่นเบิดเลยนั่น พุ่นทางพุ่นอีกโอ้ยเก็บน้ำกันค่ะ เท่าก็เอาตัวเนาะมันผัดแสบอยู่ เฮ็ดอันนี้ผัดแสบด้วยพี่น้องเด้อผัดแสบแสบตัวกินกับสเต็กเนี่ยโอ้ยเอาอหยังมาแลกกับบ่ยอมค่ะสดๆใหม่ๆ เท่าแล้วก็เอา พี่น้องจ้าหมองนี้เท่าที่พี่น้องคนละฤดูต้นเห็ด อัน ดอกเถาเลยมันไถเขามาหมองนี้ นี่ เกิดขยายมาพี่พี่น้อง กำลังสิเกิดก็มีจักแม่นจังได้เห็ดก็ได้ อันหน่อยก็มีอันใหญ่ก็มี เอาเก็บนะพี่น้องเนาะอ่ะ นี่ ช่องแท่นละพี่น้อง เห็ดมันปูนะคะ มันปูดอกใหญ่ๆ เก็บกันเลย อืม เห็นไหม โอ้ยมันมัน มันสีเหี่ยวแล้วพี่น้อง เออพุ่นนะ ยังได้อยู่พี่น้องยังได้อยู่ เกิดก็มาเกิดอยู่จังสิล่ะพี่น้อง นี่ เบิ่ง แป้นแป้นนี่ล่ะเอ้า เก็บตัวเนาะ อือ ดอกน้อยก็ปล่อยไว้เอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน ค่ะ พอได้เก็บอยู่พี่น้องมือหมานมือบ่หมานละเนาะเฮ็ดก็ได้ ให้มันหมานทุกมือก็เป็นไปบ่ได้ละ เฮาเก็บอยู่ดูดูอยู่เนาะ ก็บ่ได้เก็บป่าเก่าปานใดเด้อพี่น้องข้อยก็เปลี่ยนป่าอยู่มันมันหลายเนาะป่าใหญ่ในเจนีวานี่ เก็บเลาะๆแหละๆแถวนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเขาน้ำเขาก็ได้เปียมูตรงหรือว่าตีนแกะอีกแล้วพี่น้องอืม ดอกตุ่มๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อน่ะเอามาเก็บนำกันนี่พี่น้องงามๆค่ะอ่อนๆพี่น้องมีแต่ดอกซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่ทันใหญ่ปานใดแต่ว่าก็เอาได้ค่ะเห็นบ่นี่ค่ะกินแซ่บผัดแซ่บซ้ำนี่นี่ออกหลายอยู่ดอกหน่อยก็ยังมีอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะขึ้นมากินแกะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ดินก็แห้งแห้งนี่ค่ะขึ้นมาแบบนี้แหละนี่ดอกหนึ่งนี่กลุ่มหนึ่งพี่น้องเอาเก็บนำกันมาตานี่ข่อยสะออนเห็ดอันอิหยังก็เห็ดนางแกะพี่น้องเห็ดตีนแกะโอ้ยนางแกะเพราะว่าเบิ่งดอกเพิ่น <laughs> ฮะเงาใหญ่เนาะ <laughs> เพิ่นม่อนบานใหญ่ได้กำลังตุ่มๆพี่น้องนี่ม่อนหน่อยๆมันนี่นี่ตัวนี้เอาได้แล้วตัวนี้ก็เอาได้แล้วงามๆหน่อยๆนี่เกิดหลายอยู่พี่น้องนี่ยังเกิดหลายอยู่นี่โอเคเอาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อตัดขาก่อนอันนี้ก็ดอกนึงพี่น้องมันปูงามๆจ้ะพี่น้องอันนี้ขึ้นเป็นจุ่มๆของละสี่ห้าดอกอันนี้ก็ดอกหน่อยเพิ่นเอาได้แล้วนะซ้ำนี่ก็ได้หน่อยหลายเราก็บ่เอาไปก่อนเห็ดมันปูเด้อพี่น้องอืมบ่แม่นเห็ดอืมบักอื้อเด้เห็ดมันปูผัดแซ่บๆพี่น้องเห็ดเหลืองเนาะขึ้นกำลังขึ้นหน่อยๆหลายอยู่พี่น้องผีเบื่อนี่มาออกหลายแท้พี่น้องแม่เฮาบ่กินนี่เนาะอ๋อแต่เปียหมูตุงหลายพี่น้องมื้อนี้นี่ค่ะอันนี้ก็เอิ้นว่าเห็ดตีนแกะเนาะพี่น้องเนาะถ้าดอกบานมาเพิ่นก็สิเป็นคือขุยข้างล่างอะนะพี่น้องแต่ว่านี่มันมีแต่ดอกตุ่มๆอยู่ทางทางเจนีวาพี่น้องดำเจียวก็ย่างเก็บจังซี่ล่ะพี่น้องจ้ามันป่านี่ค่ะเพิ่นก็สิขึ้นมาสิเนาะมีพอให้เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าหั่งหั่งเป็นแห้งๆจั่งใดบุอืมก็มื้อก่อนฝนตกมาก็ก็ตกมาบ่บ่บ่หลายปานใดนะพี่น้องนี่ นี่ดอกนึง ตกมาเพราะให้ใบใหม่เปียก อืม นี่ค่ะพี่น้องเอ้ยดอกน้อยเพิ่นยังมีอยู่ปิดไว้เนาะ ให้เพิ่นขึ้น นี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ไปผัดร่วมกับเห็ดอัน เห็ดเหลืองเห็ดมันปูก็แซ่บคือกันพี่น้องจ้ากรอบกรุบกรุบพู้นแล้วนี่ งามอยู่หน้างัวมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง เห็ดจังซี่หลายหลายพี่น้องจูมก็มีบานก็มีเด้ พี่น้องเห็ดเท่ากับพอได้ผัดจีดอกเนาะก็สิได้จักอันอันกะละมังหน่อยนึงอยู่เออพอดีผัดละเอ้า มื้อนี้บ่ได้เอากระตามาเอาถุงมาพี่น้อง มันพายหนัก ค่ะ บรรยากาศป่าเฮาก็ประมาณนี้ล่ะวันนี้มาดามแจ๋วก็ลาพี่ลาน้องก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอัน หิวข้าวแห้งล่ะพี่น้องเออได้ซ้ำนี่ละเฮ็ดก็พอแล้วพอได้ไปผัดเนาะ เอาพอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดติดตามให้มาดามแจ๋วหน่อยเด้อ ค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปจ้ะ